สวัสดีค่ะ ลูกหมูพาชมรุ่น Stormtrak 4x4 นะคะ เกียร์ e-shifter ไฟฟ้าค่ะ คันนี้พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าทำการเสริมล้อนะคะ โตโย เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ bi-turbo 4x4 นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ ยกสูงนะคะพี่ๆ คันนี้ทำการตกแต่งเนี่ยรอบคันเลย แล้วเดี๋ยวลูกหมูเนี่ยมาอธิบายนะคะเผื่อใครเนี่ยกำลังมองหารถเท่ๆสักคันนะคะ แต่งหล่อๆของ Ford นะคะ แนะนำรุ่น Stormtrak เลยค่ะ ด้านหน้านะคะเราจะเห็นทำการเปลี่ยนค่ะเป็นกระจังหน้านะคะ FORD ค่ะพี่ๆ ให้แบบ Raptor นะคะ มาพร้อมไฟ LED 3 จุดค่ะ แล้วก็ตัวหนังสือนะคะอะคริลิกคำว่า Ranger ตัวหนังสือเนี่ยไม่ได้แต่งเพิ่มนะคะ มาจากโรงงานค่ะ ไฟหน้านะคะ C Cam เนี่ย ไฟเนี่ยเป็นไฟ Matrix LED ค่ะพี่ๆเขาแยกการทำงานนะคะ มี 1 ดวง 2 ดวงนะคะ แล้วก็ 3 ดวงค่ะ เวลาที่เราเปิดไฟหน้ารถใช่ไหมคะ หรือว่าสตาร์ทรถเนี่ย ไฟ C Cam ตรงนี้จะขึ้น แล้วไฟตรงนี้จะขึ้นนะคะ แล้วก็ดอกที่ 3 ตรงนี้จะขึ้นด้วยเหมือนกัน เวลาที่เรานะคะต๊อปไฟสูงอะค่ะ ไฟดวงนี้จะขึ้นพร้อมกับสปอตไลท์นะคะ ปกติเนี่ย Stormtrak เขาจะมีสปอตไลท์เนี่ยข้างหน้าด้วย 6 จุดนะคะ แต่ว่าคันนี้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบเป็นสไตล์ออฟโรดแบบนี้มากกว่าค่ะ ถามว่ามันถ้ามีสปอตไลท์เนี่ยรถมันจะจ้าไหมจ้ามากๆเลยค่ะพี่ๆ เวลาที่เราขับขี่กลางคืนเนี่ยก็จะสว่างมากๆค่ะ ทีนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นกันชนหน้า Raptor ค่ะพี่ๆ แต่ว่าเป็นเกรดนะคะ เนื้องานที่คล้ายตัว Raptor 1.9 ล้านค่ะทำการนะคะ custom ในส่วนของตรงนี้ขึ้นมาใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถซึ่งเป็นสีขาวค่ะพี่ๆ กันชนหน้านะคะ Raptor นะคะ เป็นสีดำแล้วก็ทำสีบรอนซ์เงินค่ะ ปกติแล้วเนี่ยรุ่น Stormtrak เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 6 จุดค่ะพี่ๆ แต่เราเนี่ยใส่ชุดแต่งให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็น มีแบบว้าวเซ็นเซอร์นะคะ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ รวมทั้งหมด 6 จุดค่ะ ระบบพวกนี้นะคะ ต้องเลือกชุดแต่งเนี่ยให้มีเซ็นเซอร์แล้วก็ตรงรุ่นค่ะ เพราะว่าตอนที่เราใช้งานรถเนี่ยเซ็นเซอร์จะทำงานได้ปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรกอัจฉริยะนะคะ หรือว่า lane keeping นะคะ ก็ทำงานได้แบบ 100% เลยค่ะ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยติดเพิ่มเติมค่ะพี่ๆ ให้เหมือนตัว Raptor เท่ๆนั่นเองค่ะ สีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถค่ะ รุ่น Stormtrak อะค่ะ ไฟของเขาเนี่ยเป็น LED นะคะ ทุกหลอดรวมถึงไฟตัดหมอกด้วยค่ะ เวลาที่เราใช้งานนะคะเลี้ยวซ้ายเนี่ยไฟตัดหมอกก็จะขึ้นซ้าย 1 ดวงค่ะ เวลาที่เราเลี้ยวขวาเนี่ยไฟตัดหมอกก็จะเลี้ยวขวา 1 ดวงค่ะ มาถึงซุ้มล้อนะคะพี่ๆซุ้มล้อเนี่ยลูกหมูเลือกเป็นเกรดแบบ Raptor นะคะ ก็ งานเนี่ยมันจะมีหลายเกรดแต่เกรดที่ลูกหมูให้เนี่ยเป็นแบบเทียบแท้มากที่สุดค่ะ ซุ้มล้อก็จะเล็กๆเรียวๆเพียวๆหน่อย รับกับยางค่ะ เป็นยาง Toyo tire นะคะ ยาง RT ค่ะพี่ๆ ดอกยางอยู่ที่ 275/55 นะคะ R20 ค่ะ ต้องบอกว่ายาง Toyo tire เนี่ยได้รับความนิยมเนี่ยจากลูกค้าเนี่ยทั่วประเทศเลย แล้วก็การใช้งานเนี่ยดีมากๆ ถามว่าดียังไง ดูดอกยางนะคะ ดอกยางของเขาเนี่ยจัดเรียงมาเพื่อความสวยงาม ความสปอร์ต แถมตอนที่เราใช้งานเนี่ยนุ่มมากๆเลยลุยได้ทุกสภาพถนน และซอกเล็กๆที่เราเห็นนะคะ มันทำให้เวลาที่หินน่ะเราขับบนหินบนดินหรือบนทรายอะค่ะ มันจะทำให้ไม่ติดตรงซอกล้อนะคะ แล้วก็เคยมีนะคะการทดสอบนะคะเสียงเดซิเบลเนี่ยจากล้อยางเนี่ยเวลาที่เราวิ่งเนี่ยประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระเนี่ยต้องบอกว่าไม่ดังเลยค่ะพี่ๆ ถ้าเทียบกับยางออฟโรดทั่วไป สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนค่ะพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดนะคะ หรือว่าทางในเมืองนั่นเองค่ะ ถามว่ายาง Toyo tire เนี่ยผลิตที่ไหนผลิตที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็นำเข้ามาแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าค่ะ อย่างที่หลาย ๆ คนนะคะ ทราบว่ารถฟอร์ดเนี่ยจะไม่ใช่ลูกค้าเนี่ยที่มีรถคันแรกนะคะ ลูกค้าเนี่ยท่านเนี้ยจะมีรถหลายคันมาแล้ว แล้วรถฟอร์ดเนี่ยก็จะไม่ใช่คันแรกถูกไหมคะ แล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็ได้ทำการใช้ยาง Toyo tire เนี่ยมาก่อนแล้วก็ติดใจนะคะ เลยมาใส่ในรุ่น Stormtrak ค่ะพี่ๆแม็กเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าหล่ออยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์นะคะแม็กขอบ 20 เนี่ยแถมมีขีดสีแดงตรงนี้อีกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Stormtrak ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราใส่ซีรีส์ยางนะคะ ประมาณเนี้ยมันจะติดซุ้มใช่ไหมคะพี่ๆแต่ว่าคันนี้ค่ะทำการปาดซุ้มนะคะ ปาดเพื่อไม่ให้ล้อเนี่ยติดแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ช่างของเราเนี่ยเขาเรียกว่าฝีมือมากๆค่ะ เพราะว่าผ่านการแต่งรถฟอร์ดนะคะ เดือนหนึ่งเนี่ยหลายร้อยคันค่ะ เป็นช่างที่ชำนาญนะคะ ปาดซุ้มให้ลูกค้าเนี่ยสวยงามเรียบร้อยเลยค่ะ รุ่น Stormtrak อะค่ะ เป็นรุ่นที่เป็นเกียร์ e-shifter ไฟฟ้า ข้อดีของเขาเนี่ยจะประหยัดน้ำมันนะคะ ขับขี่ได้สนุกมากๆเลย แล้วเกียร์เขายังเนี่ยออกแนวสปอร์ตนะคะ เร็วสวย เวลาที่เราเนี่ยจอดรถใช่ไหมคะ แต่ว่าเราปรับเกียร์ไปที่ตัว D พอเวลาที่เราเปิดรถนะคะกรณีฉุกเฉินหรือว่าเราจะต้องรีบลงจากรถอะค่ะเพื่อไปแบบ เหตุฉุกเฉินไม่คาดฝันเนี้ยค่ะ พอเราเปิดรถปุ๊บเนี่ยเกียร์ e-shifter เนี่ยความพิเศษก็จะปรับไปที่ตัว P เลยค่ะ นี่คือความพิเศษนะคะของเกียร์ e-shifter ค่ะ โหมดต่างๆนะคะ Stormtrak มีให้ครบค่ะ Lane Keeping นะคะ ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็กรณีที่เราหลับในค่ะพี่ๆ ออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยจะสั่นแล้วดึงมากลับที่เดิมค่ะ เพราะว่าคันนี้เขามีเรดาร์นะคะ จับเส้นถนนนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะทำงานคู่กัน เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเรียกได้ว่าครบเลยค่ะ ฟิล์มนะคะ ลูกหมูติดให้ลูกค้านะคะ เป็นหน้า 60%นะคะ รอบคัน 80%ค่ะ ติดเป็นของเซรามิกนะคะ ยี่ห้อลามิน่ากาเซียค่ะ แล้วก็ความว้าวของ Stormtrak นะคะราวหลังคาเนี่ยเขาเป็นราวหลังคาแบบใหม่ค่ะ ถามว่ามันสามารถปรับได้เป็น แนวสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็รับกับ roll bar สปอร์ตค่ะ เป็นแบบใหม่นะคะ สามารถเลื่อนได้ค่ะพี่ๆ เวลาที่เรานะคะ บรรทุกนะคะหรือว่าขนของเนี่ยที่มีขนาดยาวเปรียบเทียบอย่างง่ายๆ ก็คือ สมมุติว่าเราบรรทุกเรือใช่ไหมคะเราสามารถเนี่ยลากตรงนี้มาถึงสุดตรงนี้ แล้วก็ทำตรงนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มัดเชือกนะคะ แล้วก็สามารถบรรทุกสิ่งของที่ยาวๆได้นะคะ อันนี้คือข้อดีของ roll bar แล้วก็ราวหลังคาแบบใหม่ค่ะเบ้ารองมือจับนะคะ ลูกหมูใส่ให้ค่ะ สติกเกอร์นะคะ ติดให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาจากโรงงานนะคะพี่ๆแล้วก็บันไดทางขึ้นนะคะ คันนี้มีในรุ่น Ranger นะ จะเป็นรุ่น 4 ประตู XLS ขึ้นไป ถ้าเป็นรุ่น Raptor นะไม่มีนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็แล้วแต่นะคะ Ford Design มา ทีนี้มาดูด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านหลังของเขาเนี่ย Stormtrak เนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานกล้องมองหลังเนี่ยแล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ เตือนกันชนหลังก็มีมาให้ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นไฟ blind spot ค่ะ เตือนกันชนหลังเวลาที่เราเนี่ยออกจากนอกซองนะคะ ถ้ามีรถเนี่ย ตัดมาข้างหลังเราเนี่ยรถเนี่ยจะเบรกให้อัตโนมัติ แต่ว่าต้องขับไม่เกิน 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ส่วนมากค่ะลูกค้าที่ถอยหลังอะค่ะ ก็ขับไม่เกิน 12 กิโลเมตรอยู่แล้วค่ะ ตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ มาให้จากโรงงานค่ะ ไฟ LED blind spot มาให้ครบเลยค่ะ คันนี้นะคะทำการใส่เพิ่มเติมค่ะเป็น roller shutter นะคะของยี่ห้อ Hamer ค่ะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะพี่ๆ สามารถจัดเก็บนะคะ สัมภาระไม่ให้โดนแดดโดนฝนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะคือรุ่น Stormtrak ราคา 1,399,000 นะคะ แต่งแบบนี้หล่อๆเท่ๆนะคะ ต้องบอกว่าลูกหมูแต่งไม่ฟรีนะคะ ของดีไม่ฟรีแน่นอนค่ะ แต่ว่ามีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้านะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ดอกเบี้ย 1.79%ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ จองก่อนได้ก่อนนะคะ แล้วก็ลูกหมูจะบอกว่าเป็นแคมเปญนะคะ Motor Expo ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ